สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กับควายงามเลยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ออกมาพบพ่อกับห้อยก้อยคนสวยคนเก่า มาแล้วครับมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าห้อยก้อยได้สายประกวดควายงามมาฝากพี่ฝากน้องครับเอาสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพบพ้อกับหอยก้อยเก้าค่ะ กับเสาร์วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
เอามื้อนี้มาเปิดจัดรายการให้ห้อยก้อยมื้อนี้
วันนี้มีสองรายการค่ะ
เอารายการแรกเป็นแน่ครับห้อยก้อยครับ
เอ่อ เป็นเมียสาวท้องแรกค่ะท้องกับพ่ออัศวินในแปดเดือนค่ะ สูงร้อยห้าสิบสามค่ะ
เปิดราคาได้ไหมก่อนมานี่
เปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันค่ะ
ตัวแรกแขกหมานสูงร้อยห้าสิบสามบวกลบ
ค่ะ
สถานะทองกับพออัศวิน
ค่ะ
ได้
ไปแปดเดือนค่ะ
แปดเดือนส่วนสูงร้อยห้าสิบสามบวกลบ
ค่ะ
เปิดไปนี่เอาฝากเบอร์โทรได้ก่อนครับไปตัวแรกนี่
ศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวสิพายเบิ่งใบอัศวินนะครับแล้วว่าพี่น้องมันเป็นตรงเลยครับอัศวินนี่ นี่ครับทองกับพออัศวินพี่น้องอาจจะไม่เคยเห็นพอพันธุ์ตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวสิพายเบิ่งใบกับหลอดเพิ่นครับว่าอัศวิน เพิ่นเป็นอัศวินนี่เกิดจากฟาร์มใดครับก้อยอ่านให้เพิ่นฟังหนะครับบัดนี้
เอ่อ เกิดจากอันอัศวินมงคลฟาร์มค่ะ
พอเป็นสายเลยครับ
พอเป็นพอของพอเท่าตีนโตค่ะกับแม่บัวบานค่ะ ของขอกำนันโบดค่ะ
ของพ่อกำนันโบดนะครับเนาะนี่ครับ โอ้นี่ครับเจ้าอัศวินเกิดจากพ่อทองตีนโตแม่บัวบาน นี่ครับ ของกำนันโบดนะครับเราคุ้ยอยู่อุทัยน้อยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
นี่ครับพี่น้องโอ้คุ้ยตัวนี้ก็ธรรมดาเด้อครับพี่น้องนี่ครับ นี่พี่น้องอาจจะไม่เคยเห็นครับท้องจักเดือนก้อยก้อย
ท้องได้แปดเดือนค่ะ
เอาบอกจุดเด่นมาได้ก้อยเข้ามานี่
ตาแต้มค่ะ แก้มจ้ำค่ะ
ตาแต้มแจ่มจำอึกหนาวเผาเงี้ยน้อยก้อยเนาะอ๋อเพิ่นเป็นคุ้ยสายใดเราเก่าเพิ่นก้อยนี่
ค่ะ แม่เพิ่นเป็นสายชลบุรีค่ะ
แต่ว่าพอเป็นสายใดก็เขาจะว่าครับ
เป็นพอเท่าตินโตค่ะ
พอตัวได้ทองนี่เป็นทองตีนโต
ค่ะ
แต่ว่าพอตัวแม่นี่ได้ทำไมก้อยมานี่
พอสร้างอุดรค่ะ
เพิ่นว่าเป็นลูกสาวสร้างอุดรเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าใบหลอดหาไปเห็นน้อยกว่ามันโดนแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ครับเพิ่นว่าเป็นลูกสาวสร้างอุดรแต่ว่าแม่เพิ่นเกิดจากสายชลบุรีดังเดิมเก่า
แม่นค่ะ
นี่ครับปาสูงร้อยห้าสิบสามบวกลบ สถานะทองครับเจ้าอัศวินได้แปดเดือนเดี๋ยวให้ก้อยเบิ้งครับเบิ้งเล็บครับงามงามครับพี่น้องก้อยตัวนี้สูงร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เอาจุงงนให้เพิ่นเบิ่งน้อยก้อยเฮาของงามครับนี่ นี่ครับของเงี้ยงามหอยก้อยมาเปิดแบงค์ครับวันนี้ ป๊อดของเงี้ยงามเลยพี่น้องเอาจุงไปเบิ้งหอยก้อยป๊อเบิ้งเงาถ่ายครับพี่น้องถ่ายให้ว่าบอกสมโอตัดซะหน่อยก้อยเนาะ
ค่ะ
ท้องแปดเดือนกว่าแล้วพี่น้องน้ำเมือกออกแล้วครับเอาจัดทางกันนะครับก้อยเข้ามานี่ นี่ครับป๊อด วันนี้เราเปิดสองรายการบ่อยก้อย
ค่ะ
นี่ครับของเงี้ยงามครับพี่น้องป๊อดเงี้ยงามดีเลยครับพี่น้อง สูงร้อยห้าสิบเอ็ดห้าสิบสาม สถานะทองแรกตัวนี้บ่อยก้อย
ท้องแรกค่ะ
ฟันแถมจีคู่อะ
ฟันแท้คู่หนึ่งค่ะ
เอาจุงมาดูหน่อยก่อนเอามันอยากไก่กับแม่นี่ครับนี่ครับมึงตาเต็มแจ่มจำเอิ้งนาเผาเงี้ยครับพี่น้อง ถ้าจะพี่น้องมันจะเขามาชมกล้วยเดียวก่อนนี่
มาบ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสิไปเมืองสวงสุวรรณค่ะ
นี่ครับมาบ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เพิ่นทองไงพี่น้องเพิ่นบ่อยากย่างนะครับกล้วยอ่างไงหนาลึกดีครับ นี่ครับเอาจัดทางงามเพิ่งได้หอยก้อยเข้ามานี่ นี่ครับพี่น้องกล้วยเงี้ยงามๆครับสูงร้อยห้าสิบสามบวกลบสาวทองแรกอนาคตสิสูงหลายไม่ได้หอยก้อยดีครับ
น่าจะถึงร้อยหกสิบค่ะ
น่าจะถึงร้อยหกสิบแล้วครับเนาะป๊าดของเงี้ยงามครับพี่น้องหอยก้อยว่าเปิดแบง นี่ครับเอาฝากแนะนำเพื่อนในหอยก้อยผู้ใหญ่เด็กกล้วยเงี้ยเขาคอหอยก้อย
ค่ะแนะนำนะคะตัวนี้โครงสร้างดีอ้างลึกหนายาวค่ะตัวนี้
โครงสร้างดีหนายาวหนุกนะครับเนาะ
หนาเก็บเขาไปเลี้ยงค่ะ
เพิ่นกับหนาคือสร้างอุดรอยู่ครับเอากลมหัวลงหน่อยก้อยโค้งหนาเขาเปิดดีไหมก้อย
เปิดดีค่ะ
โอ้หนาเขาเปิดดีครับนี่ครับตานี่จักกิโลหอยก้อยตานี่
สิบกิโลเลยค่ะ
ตาสิบกิโลนะครับตาแต้มแจ่มจำนะครับเนาะหันบ่ได้ขายเฮาเป็นแม่บอกน้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
เลี้ยงไว้ให้เตรียมอนาคตได้ร้อยหกสิบครับนี่ครับสุดจัดเลยครับหลังปลาบูข้อปลาเข็งหูใบตองสาดเลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เอาฝากเบอร์โทรติดตามยังไงก้อยเฮามานี่
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
นี่ครับไอดีไลน์กับเบอร์นี้นะครับพี่น้องผู้ใดที่กำลังมองหาข้วยใส่ใหญ่ร้อยห้าสิบบวกน้อยก้อยเนาะตัวนี้
ค่ะ
จึ๊กนี่แหละครับป๊อดเบอร์นี้ครับของเงี้ยงามครับก้อยมาเปิดแบงค์มานี่ครับ เปิดไปที่หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพันบาทน้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ ของเงี้ยงามมาเปิดแบงค์พี่น้องในราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับ ผู้ที่กำลังมองหาข้วยเงี้ยไปเขาควักเขาฟ้าเมืองไทยนะครับพี่น้อง ไอ้ว่าบอกสมโอตัดซะครับนี่ครับไงดีครับข้วยแม่นี่ครับ อันนี้เมืองไงก็นี่เมืองไงก็ห้อยก้อยห้อง
เมืองสางเมืองสุรินทร์ค่ะ
เมืองสร้างเมืองสุรินทร์นะครับเริ่มวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วห้อยก้อย
ค่ะ
นี่ครับ วันนี้มีเปิดสองรายการกับเบิ้งกันดีๆนะครับเบิ้งครับเป็นกล้วยสีดอกเหล้างามหน่อยก้อยเลยเนาะ
กล้วยสีดอกเหล้าค่ะ
ขวนงามเด้อพี่น้องนี่ขวนหนาครับข้อไงครับนี่ครับของแถมติดไปน้ำผมก็คือนี่นะครับ สายตองข้อนี่แถมน้อยก้อยเนาะ
แถมทุกตัวค่ะ
แถมดวงตาแต้มนี่ครับแก้มจำครับพี่น้อง ที่เด็ดเลยครับตัวนี้โอ้ขวนหาบเงินหาบทองตกสวงดีแล้วพี่น้องนี่ครับ กระดูกแข้งขาไงครับตัวนี้อ้างหนาลึก นี่ครับ ของเงียบงามมันเริ่มเสียหายหยาดครับแม่งครับเบื้องทางนี่ครับวันนี้ครับ พี่น้องเอ้ย สุดจัดบ่ครับพี่น้องให้พี่น้องเบื้องเอาเลยครับนี่ครับวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้าแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยก่อยเนาะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะฝนจะตกแล้ว
นี่ครับเบื้องตากับแต้มแต้มแจ่มกับจำจำครับพี่น้องเบื้องนี้ครับ ตาแต้มแจ่มจำหัวหมอท้องดีครับตัวนี้กระดูกโค้งสางง่ายๆครับแม่แหลกแหกมันเปิดไว้ที่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรติดใจทีนึงก่อนห้อง
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไอ ดีไลน์เบอร์นี้ค่ะสนใจสนใจโทรเข้ามาทักแชทเข้ามาทักไลน์เข้ามาค่ะ
ห้อยก่อยคนเสือคนเดิมนะครับเนาะนี่ครับ เอาไปแม่ที่สองมาต่อ นี่แม่ที่สองเป็นไงครับนี่ครับ
แม่ที่สองค่ะเป็นแม่สาวสายประกวดค่ะแม่นี่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ
สูงร้อยสี่สิบหนึ่ง เพิ่นเป็นลูกสาวพอได้ก้อยดีครับ
ลูกสาวพอเพชรสยามค่ะ
เป็นลูกสาวพอเป็นสยามก็ได้ยินข่าวว่าไปประกวดบ้านน้อยก้อย
ค่ะ ไปประกวดสนามละเอียดมาได้ที่หาค่ะ
ไปที่หาของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นเป็นเพิ่นฝังไปเขาชิบพอมันบ่อยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะฝังไมโครชิปมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ครับป๊อดกับหันเข้าบริขายเอากับปั่นไปประกวดต่อน้อยก้อยตัวเนาะ
ค่ะ
เพิ่นสูงล้านแน่ก้อยนี่ครับ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ด เปิดราคาได้ก้อยมานี่
ห้าหมื่นสี่พันค่ะ
ห้าหมื่นสี่พันบาทครับแป้งครับกล้วยสายประกวดครับพอก่อนว่าเปิดวงนี้ป๊อดจุดเด่นตัวนี้ไหมก้อยนี่ไหม จุดเด่นตัวนี้ไหมครับ
ตัวนี้ว่าค่ะโครงสร้างดีข้อใหญ่ๆเลยค่ะตันเลยค่ะ
ข้อใหญ่ๆหนาๆตันๆนะครับเนาะป๊าดครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นลูกสาวเพชรสยามครับเบื้องเลี่ยมตัวครับพี่น้องเพิ่นเคยเพิ่นเคยประกวดมาแล้วครับนี่ครับได้อันดับที่ห้าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดน้อยกว่าเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับป๊าดครับสุดจัดอีหลีครับมึงเนี่ยใหญ่งามอีหลีครับมึง เปิดไปห้าหมื่นสี่พันบาทน้อยก้อย
แม่นค่ะ
วันนี้แมงซี่นี่พระเจ้าพี่น้องเพิ่นอยากได้เบอร์โทรได้ก่อนฝากเบอร์โทรได้บ่เนี่ย
ศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
ศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์ครับลูกสาว เพชรสยามครับ อายุจักเดือนก่อนก้อย
ยี่สิบเดือนค่ะ
อายุยี่สิบเดือนครับนี่ครับป๊าดเบิ่งไรหนาครับพี่น้องไรหนาครับถ่ายคืองามมากเถอะก้อยมึงเนี่ย ผมบอลซ่อนตะข้อไงล่ะพี่น้องเอ้ยมึงข้อครับพี่น้อง นี่ครับข้อไงๆหนาๆตันเลยครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ครับป๊าดเบิ่งไรหนาครับข้อถ่ายนะพี่น้อง ตรงกันเลยหน่อยก้อยเนาะ
ค่ะ
เปิดไว้ห้าหมื่นสี่พันบาท ราคานี่ก็ต่อรองกันบ่ได้หลายบ่ค่อยๆ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเปิดแบงแบบเบาๆวิวเลยหน่อยก่อนบ่นี่ครับจุดเด่นคือยังค่อยๆนี่ป๊อดเบิ่งแข้งขาครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง
ค่ะ
แข้งขานี่ผมอ่อนซ่อนนี่ครับครับเป็นลูกเพชรสยามฝังไม่ค่อยชิดได้ตรวจได้เห็นบ่ค่อยๆย่ำไปประกวดไม่ต้องไปฝังอีกเนาะ
เปิดได้ค่ะ แม่นค่ะ
อันผู้อยากเอาไปประกวดแล้วครับนี่คือผมฝังไว้เขาชิดให้แล้วครับตัวนี้ครับ ลูกเพชรสยามครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบมันบ่ค่อย
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวพี่น้องผมอยากเข้ามาชมกล้วยตัวนี้เราก่อยว่าใส่ในห้อง
พระบาทหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสิเป็นเมืองสวงสุวรรณค่ะ
นี่ครับบ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับไปเสร็จไปเมืองสวงสุวรรณภูมินะครับเนาะหลักที่สิบสามมีบาทน้อยกว่าเห็นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อครับมึงครับ แนะนำเกษตรกรได้ก้อยแม่นี่
ค่ะสนจิตสนใจเขามานะคะ ตัวนี้รับประกันข้องามเลยค่ะ โครงสร้างดีมาเต็มค่ะ อ้างลึกหนาค่ะ
โครงสร้างดีแม่เพิ่นสิเป็นสายผิดอุดรนี่น้อยก้อยตัวนี้เนาะแล้วสั่นสิบ่เข้าข้อไงบ่นี่ดอกครับพี่น้องป๊าดเบิ่งข้อนี่ครับ
ค่ะ
กล้วยตัวนี้เคยเดินสนามประกวดได้อันดับที่ห้านะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ จากรุ่นนี้มีอยู่เก้าสิบกว่าโตครับพี่น้องบ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้องแม่นบ่ค่อยก้อยรุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์นี่มีเก้าสิบโตแต่กับที่หานี่ครับถือว่า
ค่ะ
ใส่ได้เลยครับพี่น้องมั้งครับ เอาฝากเบอร์โทรย้ำทีนึงแล้วก่อน
ศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้ค่ะสนจิตสนใจกับทักไลน์ทางแชทมาค่ะ โทรเข้ามาเด้อค่ะ
ปาดของเงียบงามเนาะครับเนาะนี่ครับสุดจัดประหลัดบอกเลยครับแม่นี่ โอ้ยตาเต็มแจ่มจำหลังปลาบูข้อปลาเข็งหูใบตองสาด เข่าตำล่าคุ้ยไทย เลยน้อยก้อยตัวนี้มั้ย
จ้า
นี่ครับบ่ผิดหวังกับพี่น้องผู้อยากได้คุ้ยไปเลี้ยงครับ หาคุ้ยไปประกวดก็เปิดไว้ที่ห้าหมื่นสี่พันบาทครับตัวนี้ เบิ้งเงาหางครับตัวนี้ผมไม่ได้ขายเอาเลี้ยงไปประกวดน้อยกว่าจะมีงานประกวดแถวละเอียดเนาะ บัดนี้สิเอาที่หนึ่งนะครับปีนี้ สิเอาถ้วยรางวัลมาให้พี่น้องเบิ้งครับบัดนี้เที่ยวนา หอยก้อยว่าเอาฝากช่อง YouTube หน่อยก่อนครับบัดนี้
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กับเพื่อนอะไรด้วยนะคะฝากกดติดตามเนี่ยค่ะกล้วยแม่สูงร้อยห้าสิบเอ็ดปีประเทศเชียงใหม่ค่ะกล้วยแม่สูงร้อยสี่สิบปีปีประเทศงไทยค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะจะส่งทุกหนาคอเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะ เอฟ ซี ทางไกลกับ เอฟ ซี ทางไกลกับ ผลตอบรับก็ดีเนาะให้ก้อยเนาะช่วงนี้ก็หน้าฝนหน้าหยังก็ดูแลสุขภาพจ้องดีนะครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่กำลังมองหาควายอยากได้ควายถูกๆควายงามๆไปเลี้ยง ก็ อย่าลืมเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง YouTube ก๊อฟควายงามร้อยเอ็ดครับพี่น้องนี่ครับของดีๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ